เมื่อลูกสาวคนรวยขี้เหงาชอบหาเรื่องตื่นเต้นเร้าใจให้กับชีวิต จึงอยากเข้าร่วมกลุ่มลับที่มีกฎว่าต้องเล่นเกมเสียตัวก่อนเท่านั้น จึงจะสามารถเป็นสมาชิกได้ แล้วในท้ายที่สุดจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง วัยร้ายวัยร้อน เบื่อไหมครับเวลาที่ดูหนังฟังเพลงแล้วกำลังรู้สึกฟินฟินกับฉากสุดไคลแม็กซ์แต่ก็ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้อารมณ์ค้าง ผมแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคาสุดพิเศษ เพียง 59 บาทต่อเดือนเท่านั้น จากปกติ 209 บาท เรียกได้ว่าโคตรถูก เพียงแค่คุณบอกว่ามาจากช่องชีวิตติดหนัง จะได้รับสิทธิพิเศษสุด Exclusive ลุ้นรับเงินและของรางวัล มูลค่ารวมกว่าเดือนละ 30,000 บาท ฟรีทุกเดือน โดยสามารถล็อกอินได้ในทุกอุปกรณ์ ติดโปรเก่าก็สามารถย้ายได้ทันที ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ เท่านี้คุณก็จะสามารถดูหนังฟังเพลง ได้แบบไม่มีโฆษณามาคั่นให้รบกวนหัวใจ หนังเปิดตัวที่นางเอกของเรา เอลิสัน ลูกคนรวย สาววัยรุ่น ผิวขาวขาวกำลังให้สัมภาษณ์ว่าบ้านของเธออยู่ย่านคนมีฐานะ เธอบอกว่าเราก็แค่วัยรุ่นที่ขี้เบื่อ ส่วนผู้ถ่ายคลิปก็คือเอริก หนุ่มรักการถ่ายวิดีโอ เขาศึกษาเรื่องวัฒนธรรมของวัยรุ่นอยู่ เขาถามโทบี้แฟนหนุ่มของเอริสันเกี่ยวกับการตั้งแก๊ง PLC จากนั้นโทบี้กับวัยรุ่นอีกแก๊งก็ได้เผชิญหน้ากัน จนเกิดมีเรื่องมีราว แล้วเสียงรถตำรวจก็ดังขึ้น ทั้งสองฝ่ายจึงรีบแยกย้ายกันหนี ตกค่ำคืนนั้นพวกเขาก็ได้จัดปาร์ตี้กัน และนางเอกกับโทบี้ก็ได้แยกตัวออกไป เพื่อนัวเนียต่อกันที่รถ ซึ่งฉากนี้โทบี้ถึงกับเคลิบเคลิ้มเลยทีเดียว แต่ถ้าอยากรู้ว่าทำไมถึงเคลิ้มได้ขนาดนี้ ก็ต้องไปดูในหนังตัวเต็มนะครับ โดยในคืนนั้นเอริสันได้ไปนอนค้างคืนที่บ้านของเพื่อนสนิทที่มีชื่อว่าเอมิลี่ เช้าวันต่อมาเมื่อเอลิสันกลับมาที่บ้านก็ตะโกนเรียกพ่อแม่ แต่ก็ไม่มีใครอยู่บ้านสักคน มีแต่โน้ตแปะไว้กับตู้เย็น เขียนว่าให้ไปทานอาหารกลางวันกับพ่อที่ออฟฟิศ พร้อมกับโน้ตนัดบำบัดปัญหาชีวิตครอบครัวของพ่อกับแม่ ช่วงสายของวันนั้นเอริสันจึงไปหาพ่อที่ออฟฟิศ สองพ่อลูกพูดคุยกัน แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่สู้ดีมากสักเท่าไหร่ เพราะไม่ค่อยมีโอกาสได้อยู่ด้วยกัน ตกค่ำคืนนั้นแก๊งลูกคนรวยทั้ง 4 คนก็ขับรถเล่น วนรอบเมืองจนเบื่อ โทบี้ก็เลยเกิดไอเดีย ขับรถพุ่งไปทางฝั่งตอนใต้ย่านชุมชนแออัด เมื่อไปถึงบรรยากาศของที่นี่แตกต่างอย่างมากจากสถานที่ที่พวกเขาเคยอยู่ เหล่าลูกคนรวยรู้สึกตื่นเต้นกับผู้คนที่พวกเขาเห็น แล้วโทบี้ก็ได้เจอกับพ่อค้ายาชาวเม็กซิโกที่มีชื่อว่าเฮกเตอร์และแก๊งของเขา โทบี้จึงขอซื้อยาสมุนไพรจากเฮกเตอร์ หลังจากตกลงราคากันได้ก็ได้มีการซื้อขายกัน แต่โทบี้นั้นรู้สึกว่ายามีปริมาณน้อยกว่าที่ควรจะเป็น โทบี้จึงเดินลงจากรถโชว์ห้าวจะไปเอาเรื่องเฮกเตอร์ แต่ดันไปเจอกับนักเลงตัวจริง เขาชักปืนขึ้นมาบังคับให้โทบี้คุกเข่าลง และเอาปืนจ่อหัวทำให้โทบี้กลัวจนฉี่ราดออกมา ดีว่าเอลิสันได้เข้ามาขอร้องให้ปล่อยโทบี้ เฮกเตอร์จึงเบิร์ดกะโหลกโทบี้ไปทีหนึ่งก่อนที่จะจากไป นั่นทำให้โทบี้นั้นต้องรู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก เช้าวันต่อมาที่โรงเรียนโทบี้ก็ยังคงทำตัวเหมือนปกติ แล้วก็คุยโม้อวดเก่งกับเพื่อนตามประสาวัยรุ่น เมื่อเอลิสันเดินเข้ามาเธอก็พยายามจะพูดปลอบใจโทบี้ แต่นั่นกลับทำให้เขายิ่งรู้สึกอับอายกับเรื่องเมื่อคืนมากกว่าเดิม จนแทบไม่อยากจะสู้หน้าเธอ แล้วบรรดาเพื่อนสาวของเอลิสันก็เดินเข้ามาพอดี เหล่าเพื่อนสาวที่รักสนุกจึงได้ชวนกันออกไปท่องราตรี แต่ด้วยความที่บรรยากาศเดิมๆนั้นมันจำเจมากจนเกินไป เอลิสันก็เลยคิดสนุกอยากเปลี่ยนสถานที่ จึงพาแก๊งเพื่อนสาวไปย่านชุมชนแออัดอีกครั้ง เพราะรู้สึกว่ามันตื่นเต้นดี แล้วเอลิสันก็ได้พบกับเฮกเตอร์ ดูเหมือนว่าเธอจะแอบประทับใจในตัวเขาอยู่ไม่น้อย เฮกเตอร์กับเพื่อนจึงได้ชวนพวกสาวๆไปร่วมงานปาร์ตี้ของพวกเขา ด้วยความรักสนุกพวกเธอก็เลยยอมไปร่วมงานด้วย เมื่อไปถึงงานปาร์ตี้พวกเธอก็กลายเป็นจุดสนใจ เพราะเป็นสาวผิวขาวที่มีบุคลิกแตกต่างจากคนที่นั่น แล้วเพื่อนๆของเธอก็ได้แยกตัวไปคุยกับหนุ่มๆที่งานปาร์ตี้ พอเอลิสันเห็นเอมิลี่เริ่มเมามาก เธอเลยรีบขอตัวพาเพื่อนกลับบ้าน โดยก่อนที่จะไปเฮกเตอร์ได้เอ่ยปากชวนเอลิสันไปร่วมงานปาร์ตี้ที่โรงแรมอัลลาวาโด ในวันต่อมาเอริกก็มาหาเอลิสันที่บ้านเพื่อถ่ายคลิปสัมภาษณ์งานโปรเจกต์ของเขาต่อ เธอบอกว่าโน้ตพวกนี้เป็นเบาะแสของครอบครัว เพราะพวกเราไม่ค่อยได้คุยกัน เมื่อเอริกถามว่าครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เธอเข้าแก๊งหรือเปล่า ก็ทำให้เอลิสันหัวเสียนิดหน่อย เธอก็เลยคิดจะแกล้งเอริกด้วยการยั่วยวนแบบสุดใจ ทำเอาผมถึงกับดูเพลินเลยทีเดียว แล้วเธอก็ถามเขาว่าอยากจะออดออดแจ็คกิ้งแกลดกับเธอหรือเปล่า แต่ด้วยความที่เอริกเป็นคนดีเหลือเกิน เขาเลยขอให้เธอใส่เสื้อผ้า โดยก่อนที่เอริกจะกลับบ้าน เขาได้บอกกับเอลิสันว่า เธอเป็นคนขี้เหงามากที่สุดเท่าที่เขาเคยรู้จักมาเลย ซึ่งประโยคนี้มันก็แทงใจดำของเธออย่างมาก ต่อมาเอลิสันก็ได้ขับรถไปย่านชุมชนแออัด โดยหวังว่าจะได้พบกับเฮกเตอร์ เธอเปลี่ยนการแต่งตัวให้เป็นแบบคนแถวนั้น และเธอก็ได้เจอกับเฮกเตอร์จริงๆ เฮกเตอร์มองดูการแต่งตัวของเอลิสันแล้วพูดว่าฉันพยายามทำตัวให้เหมือนคนมีตังแบบเธอ แต่เธอกลับพยายามแต่งตัวเหมือนพวกฉัน แล้วเฮกเตอร์ก็พาเธอเดินดูแถวบ้านของเขา และวิถีชีวิตของผู้คนแถวนั้น แต่การพาทัวร์ในคืนนั้นก็จบลง เมื่อมีตำรวจแห่เข้ามาจับกลุ่มพวกของเฮกเตอร์ทำให้เอลิสันถูกจับกุมไปด้วย เอลิสันนั่งรออยู่ในห้องขัง จนมีตำรวจมาปล่อยตัว เพราะผู้ปกครองมารับ เมื่อกลับถึงบ้านเธอก็ทะเลาะกับพ่อ พ่อขึ้นเสียงถามเอลิสันว่ามีปัญหาอะไร ทำไมถึงไม่มาคุยกัน เอลิสันก็เลยตะโกนใส่หน้าพ่อว่าทำอย่างกับพ่อเคยอยู่ให้คุยกับเธอ จนแม่ต้องขอให้ทั้งสองฝ่ายหยุดทะเลาะกัน หลายวันต่อมาเอลิสันก็ได้เจอกับพวกของโทบี้ที่โรงเรียน เขาจึงถามถึงเรื่องที่เธอไปชุมชนแออัดมา แต่เอลิสันไม่อยากตอบและเดินหนีไป ในคืนนั้นเอมิลี่ได้มานอนค้างที่บ้านของเอลิสัน เอ็มถามว่าเป็นยังไงที่ถูกจับ เอลิสันบอกว่าเธอกลัวมากแต่ก็น่าตื่นเต้นดี ประสบการณ์ที่เฮกเตอร์พาเธอไปพบนั้น มันกลับทำให้เอลิสันรู้สึกหลงใหล ตื่นเต้นกับวิถีชีวิตของชาวแก๊งถนน 16 เอมิลี่จึงขอตามเธอไปที่ชุมชนด้วยคน ส่วนเฮกเตอร์กับพรรคพวกที่ถูกตำรวจจับก็ได้รับการปล่อยตัวออกมา เพราะไม่พบหลักฐานการทำความผิด ในเวลาต่อมาเอลิสันและเอมิลี่ก็ได้ไปที่โรงแรมอัลลาวาโด เมื่อไปถึงก็ได้พบกับชาวแก๊งถนน 16 โดยระหว่างที่นั่งดื่มกินกันจนเริ่มเมา สองสาวก็สนใจอยากจะเข้าร่วมแก๊งขึ้นมา เฮกเตอร์เลยบอกว่าที่นี่มีกฎอยู่ว่า อยากเข้าแก๊งก็ต้องทอยลูกเต๋าจำนวนแต้มออกเท่าไหร่ ก็ต้อง featuring กับผู้ชายตามแต้มนั้น ซึ่งเอมิลี่ก็ตอบตกลง แต่ว่าเธอขอเป็นคนเลือกเอง ส่วนเอลิสันก็รู้สึกลังเลนิดหน่อย แต่ก็ตอบตกลงไป จากนั้นเอลิสันก็ทอยลูกเต๋าซึ่งก็ได้1แต้ม ส่วนเอ็มทอยได้3แต้ม แล้วเอ็มก็เลือกทอดส่วนเอลิสันก็เลือกเฮกเตอร์ ซึ่งฉากนี้สำหรับคอหนังแอคชั่นแนวฟาดฟัน ต้องไปดูในหนังตัวเต็มนะครับ หลังจากที่ถอดเสื้อผ้านัวเนียกันได้สักพัก เอลิสันก็เริ่มตั้งสติได้ว่าเธอกำลังทำบ้าอะไรอยู่ เธอเลยร้องขอให้เฮกเตอร์หยุด ซึ่งเฮกเตอร์ก็ยอมปล่อยเธอ เอลิสันจึงชวนเอมิลี่ให้กลับบ้านไปด้วยกัน แต่เอ็มก็ไม่ยอมกลับ บอกว่าจะอยู่ต่อ เฮกเตอร์เลยบอกให้พาเอลิสันออกไปก่อน เพราะพวกเขาจะลุมกินโต๊ะจีนเอมิลี่ ขณะที่เอลิสันออกมานั่งครุ่นคิดอยู่หน้าห้อง ก็ได้ยินเสียงร้องของเอมิลี่ดังขึ้น เอลิสันจึงรีบเข้าไปช่วยเธอ และขับรถพาเอมิลี่กลับบ้าน วันต่อมาเอลิสันตัดสินใจขับรถไปหาเฮกเตอร์ แต่พวกของเฮกเตอร์ดูไม่สนใจเธอ เอลิสันเลยถามว่าทำไมเมื่อคืนถึงทำอย่างนั้นกับพวกเธอ เฮกเตอร์จึงบอกว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเธอต้องการไม่ใช่หรอ แล้วทั้งคู่ก็มีปากเสียงกัน เอลิสันเลยบอกว่าเขาไม่รู้จักเธอเลยด้วยซ้ำ เฮกเตอร์จึงพูดว่าเขารู้จักเธอดี ทุกอย่างมันเป็นเพียงแค่เกมของเธอ เธอแค่อยากสนุก แต่มันไม่ใช่ของจริง ทั้งการพูดการแต่งตัวก็ไม่จริง ซึ่งต่างจากเขาซึ่งเป็นวิถีชีวิตจริง แล้วเฮกเตอร์ก็บอกว่าเธอไม่เหมาะกับที่นี่หรอก ระหว่างนั้นก็มีผู้หญิงมาเรียกเฮกเตอร์ พอเอลิสันได้เห็นก็รู้สึกอึ้ง เฮกเตอร์จึงหันไปตอกหน้าเอลิสันว่าคิดว่าฉันหลงเสน่ห์เธอหรือไง ทำให้เอลิสันผิดหวังและเดินออกมา ต่อมาเอมิลี่ก็ได้มาแจ้งความว่าโดนข่มขืน และชี้ตัวเฮกเตอร์ทำให้เฮกเตอร์โดนตำรวจจับ พวกของเฮกเตอร์โมโหคิดจะไปเล่นงานเอลิสันกับเอมิลี่ ส่วนพวกของโทบี้ก็โกรธมาก หลังจากที่พวกเขารู้ว่าเอมิลี่โดนข่มขืน พวกโทบี้เลยคิดจะไปแก้แค้นพวกแก๊งกลุ่มถนน 16 ที่มาหยามเกียรติกลุ่ม PLC แล้วโทบี้ก็ให้เอริกถ่ายคลิปพวกเขาเอาไว้ ในเวลาต่อมาเอริกจึงเรียกเอลิสันมาหาเขา และให้ดูคลิปที่พวกโทบี้ถือปืนและบอกจะไปแก้แค้นให้เอมิลี่ เอลิสันจึงรีบโทรไปหาโทบี้เพื่อบอกว่าเอมิลี่ไม่ได้ถูกข่มขืน แต่โทบี้ก็ไม่เชื่อและตัดสายทิ้งไป เอลิสันเลยไปหาเอมิลี่ที่บ้านแล้วบอกว่าพวกโทบี้กำลังจะไปแก้แค้นให้เธอ เธอจึงต้องพูดความจริงว่าเอมิลี่ไม่ได้ถูกข่มขืน แม้เอมิลี่จะพยายามห้ามไม่ให้เอลิสันพูด แต่สุดท้ายเอลิสันก็บอกความจริงกับพ่อและแม่ของเธอทำให้เอ็มโกรธมากและบอกเลิกเป็นเพื่อนกับเอลิสัน จากนั้นเอมิลี่ก็ขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำพยายามจะฆ่าตัวตาย เอลิสันที่รู้ว่าเอมิลี่คิดจะทำอะไร จึงบอกว่าถ้าใช้มีดโกนมันก็จะเจ็บมากนะ แล้วถ้ากินยานอนหลับที่มีไม่มากพอ เธอก็จะต้องไปอาเจียนที่โรงพยาบาลอีกเป็นชั่วโมงชั่วโมง ทำให้เอมิลี่อดยิ้มไม่ได้ที่เอลิสันรู้ใจเธอไปซะหมด ขณะเดียวกันพวกของโทบี้ก็บุกมาอย่างห้องของเฮกเตอร์ แต่ก็ได้เจอแค่ผู้หญิงและเด็กทารกที่หวาดกลัวเท่านั้น พวกเธออ้อนวอนว่าอย่าทำร้ายลูกของเธอ ทำให้โทบี้ตัดใจและวิ่งออกมา ระหว่างที่พวกของโทบี้ขับรถออกมา ก็ได้เจอกับแก๊งของเฮกเตอร์ พวกเขาต่างมองหน้ากัน แล้วโทบี้ก็ได้เห็นรอยสักของกลุ่มถนน 16 หลังจากนั้นก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้น แล้วหนังก็จบลง โดยส่วนตัวเมื่อดูหนังเรื่องนี้จบ วัยรุ่นก็คือวัยรุ่น บางคนอาจทำอะไรที่คึกคะนองตามวัย มีความหุนหันพลันแล่น ส่วนพ่อแม่ก็ควรจะแบ่งเวลาให้ลูกบ้าง เพราะพ่อแม่ที่พร้อมจะให้เวลาทุกครั้งที่ลูกต้องการ จะเป็นภูมิต้านทานที่ดีให้กับลูก แต่เหตุผลสำคัญที่ผมเลือกสปอยหนังเรื่องนี้ก็คือ นางเอกน่ารักฮะ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ ก่อนจากกันหากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปเตรียมหนังเรื่องใหม่ก่อน รับรองว่าเรื่องหน้าสุดทะลึ่งชวนฮาอย่างแน่นอน สวัสดีครับ